ใจยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่ดูดูที่ใจของฉันยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน เฝ้าอธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธอโอ้เธออยู่ที่ไหนได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ใจยังหลอกหลอนห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอนอนยามค่ำคืนก็เพ้อจำต้องนอนละเมอคิดถึงเธอ ใจยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่ดูดูที่ใจของฉันยังรำพันถึงเธอทุกคืนวัน เฝ้าอธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธอโอ้เธออยู่ที่ไหนได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่ง อ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาช่วงที่สองของรายการวันวานpanpleng ค่ะกับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะที่เพิ่งจะจบไปอธิษฐานรักนะคะจากวงชาตรีหรือว่าคุณนราทิพย์เป็นผู้ขับร้องนั่นเองนะคะแนะนำมาจากคุณสมหมายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะคุณสมหมายจากจังหวัดสระแก้วนะคะวันนี้การ์ตูนนะคะจัดให้แล้วนะคะคุณสมหมายแต่ไม่รู้ว่าคุณสมหมายนี่จะได้ดูดูรายการของเราหรือเปล่านะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะถ้าเกิดว่าเพลงนี้เปิดไปแล้วแฟนรายการท่านอื่นๆก็คงจะชื่นชอบเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะมาดูอาหารใกล้ตัวนะคะที่บำรุงสมองกันบ้างดีกว่านะช่วงเบรกที่แล้วเราบำรุงหัวใจกันไปแล้วเนาะช่วงนี้เรามาบำรุงสมองกันดีกว่านะคะจะได้มีความจำที่ดีเลิศนะคะและที่สำคัญนะคะจะได้ไม่เป็นคนขี้หลงขี้ลืมก่อนวัยอันควรด้วยล่ะค่ะสำหรับอาหารใกล้ตัวที่การ์ตูนจะแนะนำให้คุณผู้ชมรับประทานนะคะก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆเลยและที่สำคัญหาได้ง่ายมากๆค่ะอาหารประเภทแรกที่จะบำรุงสมองสำหรับคุณผู้ชมนะคะนั่นคือปลาค่ะเนื้อปลาทุกประเภทแล้วก็ทุกชนิดเลยโดยเฉพาะปลาแซลมอนนะคะปลาทูน่าปลาแมคเคอเรลนะคะสามารถรับประทานได้เป็นประจำทุกๆวันและที่สำคัญบำรุงสมองของคุณผู้ชมให้ดีเลิศเลยและที่สำคัญนอกเหนือจากนี้นะคะในเนื้อปลาเนี่ยมีสารโอเมก้าสามนะคะที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสมองนะคะให้มีการรับหรือว่าสื่อประสาทนะคะได้เร็วกว่าเดิมบางคนเนี่ยอาจจะเชื่องช้าทำอะไรแบบว่ายืดยาดนะคะถ้าเกิดว่ารับประทานเนื้อปลาไปแล้วก็จะทำให้สมองของคุณผู้ชมกระฉับกระเฉงนะคะและที่สำคัญนะคะไม่ลืมไม่หลงไม่ลืมง่ายด้วยล่ะค่ะต่อไปอาหารประเภทที่สองนะคะนั่นก็คือผักใบเขียวนะคะใบสีเขียวเข้มๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบคะน้านะคะผักโขมนะคะรับประทานเป็นประจำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการช่วยชะลอปัญหาความจำเสื่อมนะคะและที่สำคัญนะคะเอ่อเขาบอกว่าลดปัญหาหรือว่าลดอาการปวดศีรษะสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะปวดเป็นไมเกรนได้ด้วยนะคะรับประทานเข้าไปเลยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะต่อไปอาหารประเภทที่สามนะคะนั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะบลูเบอร์รี่นะคะสตรอเบอรี่นะคะแครนเบอรี่นะคะทั้งทั้งตระกูลนะคะของเบอร์รี่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการนะคะบำรุงสมองและความจำของคุณผู้ชมให้ดีเลิศนะคะและนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะที่เป็นตัวบ่อนทำลายเรื่องของสมองของคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ ต่อไปอาหารประเภทสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับเมล็ดธัญพืชนะคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณผู้ชมนะคะจะช่วยในเรื่องของการสร้างเซลล์ประสาทให้แข็งแรงค่ะและนอกเหนือจากนี้ช่วยลดความบกพร่องในเรื่องของความจำเสื่อมได้เป็นอย่างดีเลยใครไม่อยากเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะต้องรับประทาน พืชนะคะหรือว่าเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆนะคะเป็นประจำเลยนอกเหนือจากอาหารสี่ประเภทที่การ์ตูนแนะนำคุณผู้ชมไปแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องคัดสรรในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะและหมั่นทบทวนเรื่องราวหรือทบทวนความจำของคุณผู้ชมอยู่เสมอนะคะเพื่อป้องกันอาการหลงอาการลืมนะคะหรือง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่เปิดรายการของเราดูนะคะก็จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมย้อนวันวานได้นะคะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้สมองทบทวนในเรื่องราวต่างๆหรือว่าบทเพลงที่คุณผู้ชมชื่นชอบในอดีตได้เช่นเดียวกันนะคะต้องเปิดดูทุกวันเลยนะเพื่อป้องกันสมองเสื่อมนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะรับทราบข้อมูลกันไปแล้วนะคะทั้งบำรุงหัวใจและบำรุงสมองกันไปแล้วเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทบทวนเรื่องราวแล้วก็ความจำในเรื่องราวของผลงานเพลงนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตกันอีกสองผลงานเพลงดีกว่าเป็นสองผลงานเพลงสนุกๆนะคะผลงานเพลงแรกนี่คือพังพรกับงูนะคะขับร้องโดยคุณก้อยนะคะพรพิมลค่ะและอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะจากวงดอกไม้ป่าระบำยอดหญ้าไปรับชมและฟังแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการค่ะ
พังพรกับงู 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 พังพรกับงูอยู่ฉันฟัง เจ้าพังพรคนฟูเป็นเพื่อนงูมาช้านาน วันหนึ่งเจ้างูเลยคลานมาบ้านพังพรคนฟู ข้าจะไปท้องนาวานดูลูกยาสักครู่ เจ้าพังพรแสนดี เจ้ากี่เจ้าการช่วยเชียวขณะเพลิดเพลินนั้นเที่ยวมีเหยี่ยวบินมาเฝ้าดู โฉบลูกงูหายไปท่ามกลางป่าไพรไม้บัง เจ้างูนั้นเลยกลับมาไม่เห็นลูกน้อย สองตาแดงดังพลอยน่ากลัวจัง เจ้าพังพรเฝ้าชี้แจงไม่ยอมจะฟังเลื่อยมารัดมันเกือบตาย ตั้งแต่วันนั้นมาเจอหน้ากันคราครั้งใด ต่อก่อนกันรำไปสิ้นหมดเยื่อใยสัมพันธ์หู เพื่อนต้องมาแค้นกันจนวันสิ้นลมลมตาย พังพรกับงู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 หนูเชิญฟัง เจ้างูนั้นเลื้อยกลับมาไม่เห็นลูกน้อยสองตาแดงดังพลอยน่ากลัวจัง เจ้าพังพรเฝ้าชี้แจงไม่ยอมจะฟังเลื้อยมารัดมันเกือบตาย ตั้งแต่วันนั้นมาเจอหน้ากันคราครั้งใด ต่อก่อนกันรำไปสิ้นหมดเยื่อใยสัมพันธ์ เพื่อนต้องมาแค้นกันจนวันสิ้นลมลมตาย เพื่อนต้องมาแค้นกันจนวันสิ้นลมลมตาย พังพรกับงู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 หนูเชิญฟัง เพื่อนต้องมาแค้นกันจนวันสิ้นลมลมตาย พังพรกับงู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 หนูเชิญฟัง เพื่อนต้องมาแค้นกันจนวันสิ้นลมลมตาย พังพรกับงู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 หนูเชิญฟัง ลมรำเพยแผ่วพริ้วสยิวใบหญ้าโอเดินไปอ่อนมาลาเล่นลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลงทุ่งทำนองร้องเร่งตามแรงลมถึงคราวจะแช่มช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชำนาญสมน่ารักน่าชมจริงเจ้าวันและคืนไม่เคยจะเจอหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดเพลินเล่นล้อลมว่าวเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลงไม่ได้หวันหรือเกรงความตรงเศร้าแม้ลมแดดแผดร้อนดังไฟเผาเจ้ายังสายระบำเล่นกับเงามองแล้วตาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขใจทุกวันคืน ไม่มีโศกตรมมีแต่ความระรมไม่ได้เว้นวันคืน ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้าหนักหนาทุกวันไม่ต้องมานั่งทนฝืนชีวิตคงชื่นรื่นรม ลมรำเพยแผ่วพริ้วสยิวไปยาโอเล่นไปอ่อนมาทลาเล่นลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลงทวงทำนองเราเร่งตามแรงลมถึงคราวเจ้าแช่มช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชำนาญสมน่ารักน่าชมจริงเจ้าวันและคืนไม่เคยจะเฉยหยุดนิ่งชูใบงามเพลิดพริ้งเล่นล้อลมว่าวเจ้าสนุกของเจ้าไปตามเพลงไม่ได้หวั่นหรือเกรงความตรมเศร้าแม้ลมแดดแผดร้อนดังไฟเผาเจ้ายังสายระบำเล่นกับเงามองแล้วพาเราเริงรื่นโอ้ยอดยาเอ๋ยเจ้าเกิดมาสบายสุขใจทุกวันคืน ไม่มีโศกตรมมีแต่ความเริงรมไม่ได้เว้นวันคืน ฉันเองอยากเป็นเหมือนเจ้าหนักหนาทุกวันไม่ต้องมานั่งทนฝืนชีวิตคงชื่นรื่นรม
ค่ะคุณผู้ชมคะจบไปแล้วสองผลงานเพลงสนุกสนุกนะคะพังพรกับงูนะคะขับร้องโดยคุณก้อยพรพิมลค่ะแนะนำมาจากคุณนิพาจากจังหวัดอ่างทองนะคะขอบพระคุณด้วยนะคะและอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะระบำยอดย่านะคะของวงดอกไม้ป่านะคะสองผลงานเพลงสนุกสนุกนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะหวังว่าคงจะถูกใจนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ายังพอมีเวลาเหลือนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับฟังผลงานเพลงไหนเพิ่มเติมนะคะแนะนำมาได้เลยที่สองหมายเลขเช่นเคยค่ะศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หกนะคะถ้าเกิดว่าเพลงนั้นมีนะคะการ์ตูนจัดให้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่แฟนรายการของเราเนี่ยโทรมาแนะนำบทเพลงนะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าเพลงไหนที่คุณผู้ชมแนะนำเข้ามาเนี่ยการ์ตูนยังไม่ได้เปิดให้นะคะหรือว่าบทเพลงนั้นเนี่ยอาจจะต้องตามคิวนะคะคือต้องรอคิวกันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะทยอยจัดให้ทีละเพลงทีละเพลงนะคะอย่าน้อยใจนะคะถ้าเกิดว่าเพลงไหนที่คุณผู้ชมขอมาแล้วเนี่ยการ์ตูนยังไม่ได้จัดให้นะคะต้องติดตามรับชมแล้วเดี๋ยวการ์ตูนจะเปิดให้อย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เนาะเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการวันวานผ่านเพลงค่ะ